สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะ เปิดอยู่ที่ สองร้อย บาททุกรายการนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย ห้าสิบ บาทนะคะ สนใจรายการไหนชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ๆเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆขายินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆเบอร์นี้นะคะ ทั้งโทรและไลน์นะคะ เบอร์เดียวกันค่ะพี่ๆก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์กันด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆเนื้อผงนะ มาพร้อมตลับพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆเนื้อผงองค์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ สนใจถูกใจรีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ด นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะ สนใจรายการไหนชอบรายการไหนปิดรายการไหนนะพี่ๆรายการนี้รายการที่หนึ่งด้านหลังนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆมาพร้อมตลับเก่าๆแบบนี้เลย ราคาวัดใจนะพี่ๆนะสองร้อย บาททุกรายการนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่ขออภัยด้วยนะคะ สนใจถูกใจรู้จักนะคะชอบนะคะพี่โทรเบอร์เข้ามาได้เลยแจ้งน้องได้เลยนะคะ ว่าปิด อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่ค่ะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะจะส่งทุกวันนะคะทางไปรษณีย์ไทยค่ะ รายการนี้รายการที่สองค่ะพี่ๆรายการที่สองนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองห้าสามแปดค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงรุ่นหลังนะคะ พี่หลังรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะคะ ก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ จะได้รับชมกันไปแบบนี้เลย รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะพี่นี่เลยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วัดสว่างทาสีนะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจรีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้ มีแค่รายการละหนึ่งเท่านั้นค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะ สนใจถูกใจรีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้เลยกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อทั้งโทรและไลน์นะคะ ก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เเก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะสนใจถูกใจพระเครื่องพระบ้านอย่าลืมนะพี่รีบติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่หกนะคะอาจจะมีบางช่วงบางเวลานะคะที่ไม่สะดวกรับสายก็ขออภัยด้วยค่ะพี่ขารายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เจ็ดก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยองค์นี้สวยงามมากๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่แปดนะคะก็จะเป็นพระรอดนะคะพระรอดเนื้อดินค่ะพี่องค์นี้เก่าเลยสวยมากๆนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะโทรเบอร์เข้ามาได้นะรายการนี้รายการที่ เจ็ดค่ะต่อไปรายการที่แปดนะคะรายการนี้จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะพี่พิมพ์เข่าโค้งนะคะพระนางพญาเนื้อดินนะคะพิมพ์เข่าโค้งองค์สวยเลยเป็นพระเนื้อดินเผานะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะสนใจถูกใจรีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะพี่ๆขารีบจับจองกันก่อนได้เลยนะพี่งดต่องดจองนะจะส่งให้ทุกวันนะคะทางไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆปิดแล้วขอรับจริงเท่านั้นนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะรายการนี้จะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ๆพระเนื้อดินหลวงพ่อปานขี่เม่นนะคะองค์นี้สวยนะคะพี่ด้านหลังมีกระเทาะมีบิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะก็ตามสภาพนี้เลยนะคะรับรองเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่เก้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบนะคะรายการที่สิบเป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะองค์นี้สวยงามค่ะพี่ๆเนื้อผงนะพระศิวลีหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพีค่ะจัดโปรโมชั่นในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทพี่ๆจะปิดเกี่ยวรายการก็ได้แจ้งน้องเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบนะคะต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการนี้เลยนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลังแบบนะคะพี่ๆคุกลักหลังแบบนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะเก่านิดนึงค่ะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะหลังยันดวงค่ะเนื้อทองแดงนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบสองนะคะเหรียญเก่านิดนึงนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเปาวโลนะคะเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะวัดลางหมันพิมพ์ใบขี้เหล็กนะพี่ๆสวยงามเลยนะคะเนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะ add ไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องทางการติดต่อนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมและลายเดิมค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเรียบเลนนะพี่ๆนะ สวยงามเก่านะคะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะ จัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะ รายการนี้รายการที่ สิบสี่ ต่อไปค่ะรายการที่ สิบห้า นะคะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะคะ สนใจถูกใจนะคะ รีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่พี่ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ สิบห้า ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆยอดโอน สองร้อย บาทนะคะ รวมส่งปลายทาง สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่คะเสียค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สิบหก ค่ะ ก็จะเป็นพระลีลาเนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่ เนื้อผงหรือเนื้อชิน เนื้อผงนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สนใจถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆนะ สวยงามเลย เหมือนคล้ายๆจันลอยนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ แต่ด้านหลังจะมีเหมือนปั๊มตาวัดระฆังนะพี่ๆสนใจถูกใจขอดูภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะ ถ้าหากน้องแจ้งระบุไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีบางรายการที่ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ รายการที่ สิบแปด ค่ะพี่ขารายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ๆหลังยันนะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้ รายการที่ สิบแปด นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการที่ สิบเก้า เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ๆองค์นี้สวยเลยเหรียญปราบห่อนะคะ จุฬาลงกรณ์นะคะ พี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ สายราชการห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ ว่าชอบรายการไหนปิดรายการไหนนะ น้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆถ้ามีบางช่วงบางวันบางอาทิตย์นะคะ หรือวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ อาจจะไม่ได้ทำการจัดส่งน้องก็จะแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะคะ เหรียญ สมเด็จพระวีระวงศ์นะคะพี่ๆเหรียญสวยเลยด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ พระสิริชัยมงคลนะคะ พี่สวยงามมากๆ เนื้อทองแดงนะคะ จากวัดลาดสแกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อทองแดงนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบ ค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ บวกเพิ่มค่าจะส่งปลายทาง ห้าสิบ บาท พี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆอาจจะให้รับชมภาพไม่ชัดนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะ รายการนี้อาจจะเป็นงานสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เป็นงานเลี่ยมเลนนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆปี สองสี่เจ็ดสาม ค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะพี่ๆเหรียญพระธาตุพนมไทยช่วยไทยนะพี่ๆนะสวยงามเลย เหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะพี่คะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ วัดสามงามนะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ ก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆราคาวัดใจราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ สนใจถูกใจก็รีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น น้องจะทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วก็ทิ้งไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็ที่ท้ายคลิปอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะสำหรับพี่ๆที่ฟังไม่ทันนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ น้องไม่ทราบที่นะขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะเป็นพระเนื้อผงค่ะพี่ๆมาพร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทสนใจถูกใจก็รีบ add ไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมคู่กลักถักเชือกนะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยอยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้ค่ะพี่ๆมาพร้อมกรอบลงยานะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระเนื้อชินนะพี่ๆพระเนื้อชินนะคะ เป็นพระเนื้อชินน้องไม่ทราบที่นะพี่ๆนะคล้ายกับว่าคล้ายกับพระนางพญานะคะพี่ๆสนใจถูกใจรู้จักนะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดเป็นรายการได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่คะรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆพระเนื้อดินนะคะ พระคงลำพูนนะคะ เนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระกุลำพูนนะพี่ๆสนใจถูกใจก็ add ไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดโพทรายทองนะพี่ๆเมืองจังหวัดเพชรเพชรบูรณ์นะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยนะ อาจจะพูดไม่ชัดสะดุดติดขัดบ้างเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะ ผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ชินราชใบเสมานะพี่สวยงามเลยเนื้อชินนะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า ปิดแล้วขอรับจริงนะคะพี่ๆค่ะจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะ รายการนี้นะ รายการที่ สิบเก้า ค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ ค่ะ เป็นเครื่องรางตะกรุดหนังเสือนะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะพี่ๆองค์นี้สวยเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นตะกรุดทองมาด้วยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ รายการที่ สามสิบ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นตะกรุดใบลานนะพี่ๆสวยงาม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบสอง ค่ะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะพี่ๆเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสอง ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆองค์นี้เลย จัดมาแบบนี้สวยเลย ด้านในเหรียญมีลงจานลงยันนะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะประมาณนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเนื้อสวยๆองค์สวยๆเลยมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาททุกรายการนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ สนใจพาเครื่องพาบ้านรายการไหน อี พี ไหนแจ้งน้องเข้ามาได้เลย โทรเบอร์เข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบสี่ ค่ะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาท สนใจถูกใจรีบเลยนะคะพี่จัดโปรโมชั่นให้ในราคานี้นะคะพี่ถือว่าสุดคุ้มสุดพิเศษเลยบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาท พี่ๆจะปิดเกี่ยรายการก็ได้นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เหรียญพระครูลุงค่ะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆปี สองสี่แปดสี่ นะคะ เนื้อสวยๆองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้ออัปปาก้าหรือเนื้อกระไหลเงินน้องไม่แน่ใจนะคะ พี่มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะพี่ๆรับชมและชอบรับชมและใช้สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะ รายการนี้รายการที่ สามสิบห้า ต่อไปรายการที่ สามสิบหก เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะพี่รายการนี้นะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพน่าจะเป็นของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่อ่านี่เลยนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เนื้อผงองค์สวยเลยค่ะ สมเด็จปกโพนะของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญเสมานะคะพุทธซ้อนนะคะพี่ขาของหลวงปู่ทวดกับท่านพระอาจารย์ทิมค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เลยสวยเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจขอดูภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะ ด้านในอาจจะมีเอียงบ้างเล็กน้อยนะคะ พี่ๆได้มาแบบไหนก็หยิบมาแบ่งปันให้แบบนั้นเลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะคะ เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พิมพ์หยดน้ำนะพี่ๆมาพร้อมกรอบทองลงยาสวยงามเก่านะคะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบนะคะ ก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆรุ่นปลดหนี้นะคะ สวยงามเลย มาพร้อมตลับสแตนเลสนะคะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะ องค์นี้ใหม่นะคะพี่เช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้ค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ใบโพนะพี่ๆด้านในนะ สวยงามเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ แจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ วัดหลงมนนะคะ เนื้อทองแดงค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามเก่าแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สี่สิบสองต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆหลังยันนะคะพี่ๆนะสวยงามเลยปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะรายการนี้รายการที่สี่สิบสามค่ะต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะก็จะเป็นเหรียญครูบาอินตานะคะหลวงปู่ครูบาอินตานะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆวัดห้วยไซนะคะสวยงามนะคะพี่รายการนี้นะคะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทองแดงนะคะอยู่ในตลับสแตนเลสค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการนี้เป็นพระครูหันนะคะพี่ๆเหรียญพระครูหันนะคะพี่ๆสวยเลยค่ะ วัดบางปาระนะคะ สวยงามเนื้อเปียกทองนะพี่น่าจะใช่นะคะ ได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันกันไปค่ะพี่รุ่นสองนะคะ ปีสองห้าสามหกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆสนใจแล้วก็โทรเบอร์เข้ามาได้ add ไลน์เข้ามาได้เลย ช่องทางการติดต่อเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบหก ค่ะพี่ๆ รายการนี้จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ องค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลย พระเนื้อดินเผานะคะ อยู่ในตลับแบบนี้ค่ะพี่ๆรายการนี้ รายการที่ สี่สิบหก ค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆของหลวงพ่อเกษมนะ เป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะคะ ปีสองหนึ่งนะคะพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่สวยงามเลยเนื้อทองแดงลมดำมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ราคาวัดใจราคา สองร้อย บาทสำหรับ อี พี นี้นะคะ สนใจถูกใจรีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะคะพี่จะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นพระสังฆจายนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลย องค์เก่าองค์สวยนะคะ พี่เลี่ยมเลนอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะพี่ๆรุ่นพระพุทธเจ้า สิบ ชาตินะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะสวยงามเลยปี สองห้าหกหก เนื้อทองแดง เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ๆปางอุ้มบาทนะคะ มีทั้งหมด สาม พิมพ์ด้วยกันในนี้เลยนะคะ ถ้าหากน้องแจ้งไม่ชัดเจนหรือพูดไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ราคา สองร้อย บาทค่ะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาท พี่ๆจะปิดเกี่ยวรายการก็ได้แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะ ขุนแผนผงไพกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆด้านหลังมีมวลสารมีเครื่องรางพระธาตุนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้น้ำพาพร้อมกรอบแบบนี้เลย สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยหรือไม่ชอบกรอบสามารถไปเปลี่ยนได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสามค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์หักศอกนะคะเนื้อผงองค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่ๆมาพร้อมตลับสแตนเลสนะคะสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันหรือถ้าไม่ชอบกรอบสามารถแกะออกเปลี่ยนได้นะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบสามต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบสี่นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญช้างเหรียญจักรเพชรนะคะสวยงามเลยค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะเป็นเหรียญสองหน้านะคะเหรียญจักรเพชรช้างนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะยอดโอนสองร้อยบาทรวมส่งปลายทางสองร้อยห้าสิบเสียค่าจัดส่งห้าสิบบาทพี่ๆจะปิดเกียร์รายการก็ได้แจ้งน้องเข้ามาได้เลยค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆปีหนึ่งสองนะคะหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆสวยงามเลยเก่านิดนึงนะมาพร้อมตลับแบบนี้เลยเหรียญเก่าตลับเก่านะคะพี่ๆน่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบห้าค่ะต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่ๆองค์นี้สวยเลยเนื้อขาวสวยแบบนี้ก็เลยค่ะพี่ๆสนใจถูกใจขอดูภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม เบอร์เดียวเท่านั้นนะรายการนี้นะคะพี่ๆรายการที่ห้าสิบหกนะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะพี่ๆคุกลักปิดทองด้านในด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพระเนื้อดินพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะเนื้อดินสวยเลยค่ะพี่ๆขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะอาจจะดูเก่านิดหนึ่งนะคะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกที่ระลึกห้ารอบนะคะสวยงามนะคะพี่ปีหนึ่งห้านะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะก็ขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะคะน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาททุกรายการนะคะต่อไปค่ะรายการที่หกสิบนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตปิดรายการที่หกสิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะรายการนี้จะเป็นหนุมานนะคะพี่ๆน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าพี่ๆนี่เลยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นหนุมานเชิญหงนะคะพี่ๆองค์สวยเลยนะคะมาพร้อมตลับแบบนี้ใหญ่นะคะพี่สวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่หกสิบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะโทรเบอร์แจ้งน้องได้เลยนะโทรเบอร์เข้ามานะคะแจ้งได้เลยสะดวกโอนก็แจ้งโทรเป็นโทรมาแจ้งได้เช่นกันนะว่าสะดวกโอนนะคะ ถ้าจะส่งปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ๆปิดเกียร์รายการก็ได้แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมพระเครื่องพระบ้านกับทางช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะ สนใจรายการไหนชอบรายการไหนโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ที่เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้น ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ